มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตะลึงทางโซเชียลขนลุก ชุดประจำจังหวัดมิสแกรนด์นครราชสีมา นึกว่าย่ามาเอง กำลังเป็นไวรัลถูกพูดถึงในโลกโซเชียลขณะนี้นะคะ สำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ ชุดประจำจังหวัด เพื่อค้นหาที่สุดแห่งชุดประจำชาติ สาวงามจากทั่วประเทศนะคะ ก็งัดของดีของเด็ดจากแต่ละจังหวัดมาประชันกัน ซึ่งสาวงามที่ถูกจับตามองในค่ำคืนนี้คือพลอย นันทิชา ยังวัฒนา มิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสี่ มาในชุดย่าโม ชุดย่าโมออกแบบโดย นายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดยทัดใจ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากวีรกรรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ยกทัพเข้ามายึดเมืองโคราช คุณหญิงโมได้รวบรวมชาวบ้านเข้าสู้รบ และต่อต้านกองทัพเจ้าอนุวงศ์ไม่ให้ยกมาตีกรุงเทพได้ จึงได้มีการสถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี วีรสตรีไทย ถือเป็นอนุสาวรีย์ที่ยกย่องความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศ แถมงานนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าความปังก็เตะตาบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลสุดๆ เจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุข้อความว่าชุดประจำชาติของจังหวัดนครราชสีมาคือเมื่อคืนนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดจริงทุกมิติ ตะลึงทางโซเชียลขนลุก ชุดประจำจังหวัดมิสแกรนด์นครราชสีมา นึกว่าย่ามาเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ